กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ คลิปนี้น้องๆปีหนึ่งห้ามพลาด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมภาพบรรยากาศงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยมหิดล งานวันนี้เราทุกคนต้องใส่ชุดพิธีการ นักศึกษาจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่ม เราเป็นกลุ่มที่ สอง ก็คือเข้าพิธีในรอบเที่ยงถึงบ่ายสอง ที่ทางเข้าก็มีแจกของที่ระลึกด้วย พิธีถูกจัดขึ้นที่มหิดลสิทธาคาร ในงานมีนักศึกษาเยอะมาก แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเยอะมากด้วย พอเปิดกระเป๋าก็พบอะไรเล็กน้อยเต็มไปหมด พองานเริ่มพิธีกรก็ออกมาพูด มีข้อความจากรุ่นพี่ฝากถึงรุ่นน้อง เราชอบการเปิดตัวของท่านรักษาการแทนอธิการบดีมาก น่ารักแล้วก็เป็นกันเองสุดๆ นอกจากนั้นก็ได้พบอาจารย์ท่านต่างๆ แต่ละท่านนี่ไม่มีใครยอมใครเลย
น้องมหิดลที่รักทุกท่านครับ
อีกไฮไลท์ที่ชอบมากๆคือการแสดงละครเวที พ่วงเข้ากับการร้องประสานเสียง แอบทำน้ำตาซึมเลย ต่อด้วยการแสดงคอนเสิร์ตจากวงของรุ่นพี่ เป็นคอนเสิร์ตที่ดูแลฟินสุดๆ ปิดท้ายด้วยการร้องเพลงเทิดพระนามมหิดล งานปฐมนิเทศวันนี้ถือว่า fulfill ใจมากๆ เป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะเข้ามหิดลกันนะคะ
พี่ขอเชิญชวนน้องๆชั้นปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพบกันนะคะ